ครับสวัสดี FC นะครับผู้ติดตามรับชมทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ <laughs> มาครับ วันนี้ครับอีกคลิปหนึ่งครับกับรถ นี่ฮะรถบัสโบราณนะครับนี่ฮะรถบัสโบราณคันนี้เลย จอดทำไมเหรอครับ น้ำระเบิดครับเครื่องระเบิด เนี่ย เดี๋ยวผมไปให้ดูครับ น้ำพุ่งโอ้โหพุ่ง ระเบิดมาทีเดียวเลยไม่มีอาการแบบว่า บอกเลยนะครับบอกล่วงหน้าเลยระเบิดตุ่มเลยครับนี่ฮะ ดูร่องรอยครับ6 โมงครับ วิ่งออกมาได้ชั่วโมงหนึ่งขึ้นเขาเลยครับขึ้นเขาดันเขามาครับกำลังจะ หมดนะครับที่เขาเต่างอยครับผมมาเส้นเต่างอยนะครับ ดูครับควันยังอยู่เลยครับข้างหลัง มันไม่มีทีท่าที่จะบอกเราเลยนะครับว่าน้ำจะดันนะครับ ระเบิดครั้งเดียวเลยเดี๋ยวผมไปให้ดูตอนผมถ่ายไว้นะครับ น้ำดันว่ะ เนี่ยฮะ <laughs> น้ำพุ่งขึ้นมาเลยครับดูครับพุ่ง เพดานเลยครับ มาเดี๋ยวไปให้ช่างโฟไปเอาน้ำนะครับไปเอาน้ำมาเติม มาดูครับว่ามันจะวิ่ง ถึงบ้านไหมครับเนี่ย ติดป๊อกแป๊กยังเนี่ย เนี่ยโอ้ งานเข้าเลยครับไม่รู้ว่าจะวิ่งถึงไหมเนี่ยฮะดูครับ เหมือนมัน ระเบิดทีเดียวเลยอะ อยู่กลางป่าด้วยครับ โอ้โหแมคโครก็ขึ้นมาแล้วนะ ดันเขาเหมือนกันครับเหลือเขาเล็กๆครับยังไม่เขาใหญ่ครับเดี๋ยวผม เอาอันนี้ทิ้งไว้ก่อน ไม่รู้ว่ามันจะสตาร์ทมันจะมีอาการพุ่งไหม เมื่อกี้นี้เติมไป1 ลิตรแล้ว เติมน้ำลิตร50แล้ว2 ลิตรแล้วครับประมาณ2 ลิตรเนี่ย ขับไม่ถึงครับโอ้ตายเลยครับ อันนี้อยู่กลางป่าเลย เนาะเขาเต่างอย25 โล เต่างอย25 โลครับ กลางเขาเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวรอให้เครื่องเย็นนะครับแล้วก็เอาน้ำมาเติม ให้ช่างโฟไปหาน้ำอยู่6 โมงแล้วครับไม่รู้จะถึงบ้านตอนไหนเลยประมาณ100 กว่าโลนะครับ เนี่ย รูปทรงครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ มันระเบิดเลยครั้งเดียวเลยตุ่มเลย น้ำพุ่งขึ้นสูงเลยนะครับ งานเข้าครับ มา เดี๋ยวมารอน้ำครับเดี๋ยวมาคอยชมนะครับว่ามันจะเป็นอะไรมากไหม เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมดูครับว่ามันจะดันถึงบ้านไหม นะไป เดี๋ยวไปลองดันดูครับว่ามันจะมีอาการยังไงนะครับเดี๋ยวออกไปนะครับเดี๋ยวครับผมเอาน้ำแล้วขอบคุณพระอาจารย์นะครับให้ยืมถังน้ำมาเติม ไปลองดันดูครับ ว่าจะไปได้ไหม ว่าจะดันไหมครับค่อยๆไปครับ นะ ว่าจะมีอาการแบบไหนบ้างนะครับค่อยๆไปครับ นะ เป็นแบบนี้แหละครับเครื่องเคม ชอบมีปัญหาครับเครื่องรุ่นเก่าแล้วครับไม่ว่ากันครับเครื่องพวกนี้ หลายปีแล้วครับเครื่อง มา พอไปได้ไหม ค่อยๆไปครับเหลือไอ้เขาอีก ลูกหนึ่งนะครับ เขาแต่เขาไม่ชันเท่าไหร่ครับเขา เนี่ยจะมืดแล้วครับ 6:30แล้ว ไฟตัวไหนไม่รู้ ไฟฉายก็ไม่ได้เอามานะครับวันนี้ ออกมา ช่วงบ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวมา ถ่ายคืบหน้าให้ดูครับเหลืออีก100 กว่าโลครับเหลืออีก100 โลนะครับประมาณนี้นะครับ100 กว่าโลแล้วครับ100 กว่าโลแน่นอนแหละครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ขับมาถึงห้วยพึ่งแล้วนะครับ น้ำก็ปกตินะครับผมเติมเข้าไปก็ไม่ได้เติมลงเยอะนะครับคอยเติมมัน น้ำก็มีอยู่นะครับเนี่ยฮะ เติมลงไปทีละ นิดนึงนิดนึงนะฮะ แต่น้ำก็ไม่พุ่งไม่อะไรนะครับ ผมว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุ พวกมีขี้มันจอดนานนะครับน่าจะมีขี้อะไรไปตัน ท่อน้ำนะครับ ตรงฝาอย่างนี้นะครับท่อระบายน้ำอยู่ในฝานะครับ ทีนี้ก็เลย มันร้อนแรงทีนี้มันก็เลย ตรงขี้ ขี้อะไรอ่ะขี้ที่มันไปอุดนะครับมันหลุดอย่างนี้นะครับมันก็เลยน้ำก็เลยเข้าไปน้ำมันก็เลยพุ่งออกมานะครับ เนี่ยผมว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุแบบนั้นแหละครับเพราะว่าขับมาได้ ประมาณ 40-50 โลแล้วก็ไม่มีอาการน้ำพุ่งนะครับ เนี่ย ผมไฟนี่ออกทุกดวงเลยครับ เนี่ย ไฟออกทุกดวงเลยครับนี่ ชอบมากเลยไฟสูงนะครับ เดี๋ยวตีไฟสูงก่อน นี่ฮะไฟสูง นี่ฮะไฟสูงครับ ตรงนี้ก็ออกนะครับไฟสูงเนี่ย ไฟบอกไฟสูงตรง คอนโซลก็ออกก็สุดยอดมากครับไฟ ระบบไฟนี่ออกหมดทุกดวงครับ มา เดี๋ยวผมจะจอดนอนที่ห้วยพึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขับต่อนะครับเดี๋ยวจอดนอนบ้านแฟนก่อนอยู่ห้วยพึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูอาการกันอีกทีนะครับเดี๋ยวจะขับกลับไปที่ หนองแปนะครับ วันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันอีกทีนะครับ ยังไม่จบคลิปนะครับอย่าเพิ่ง เลื่อนนะครับผมเดี๋ยวคอยชมนะครับว่ามันจะมีอาการเหมือนเดิมไหมคันนี้ เนี่ยตอนเช้าๆครับผมมาถ่ายน้ำออกนะครับนะฮะเปลี่ยนน้ำใหม่ เนี่ย น้ำมันสกปรกเกินนะครับ เนี่ยน้ำสีแดงเลย เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนแล้วก็ลองขับกลับนะครับลองขับกลับอีกประมาณ80โลครับถึงบ้านนะครับ นี่ฮะ ไล่น้ำขี้ตมออกนะครับ มาเดี๋ยวมาดูครับว่าเราไล่เสร็จแล้วมันจะ มีปัญหาไหมครับวิ่งจาก ห้วยพึ่งไป หนองแปนะครับประมาณ80โลครับไปเดี๋ยวไปชมกันแล้วครับ เนี่ย ถึงแล้วครับผม ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องน้ำนะครับนะฮะ น้ำผม มันก็ไม่ลดลงนะครับมันก็ธรรมดานะครับน้ำไม่พุ่งไม่อะไรนะ เนี่ยร่องรอยครับ แต่ทำไมตอน ที่มันพุ่งนะฮะโอ้โหผมนึกว่า ภูเขาไฟระเบิดครับแบบ บุ้มมาทีเดียวเลยนะครับพุ่งขึ้นสูงเลยครับ แดงน้ำนี่เหรอเลยครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยขี้ตม ขับถึงครับไม่มีปัญหาครับคันนี้ รถ45 ปีครับ <laughs> ไม่ฮะ ช่างโฟมาก่อนครับ กลับมาก็ ระบบเบรกระบบไฟโอ้โหออกหมดทุกดวงเลยครับระบบไฟระบบอะไรนะ นี่ฮะ ขนาดพัดลมเก่าๆยังติดเลยครับ เนี่ยถึงครับ เสียงท่อเนี่ยปั้นปั้นเองเลย นี่ฮะมา ใครมาหา รถไปทำ ร้านอาหารร้าน ร้านอาหารร้าน กาแฟนะครับก็ลองมาดูนะครับหรือเราเป็นรถบ้านนะครับเอาแบบขี่ได้ครับราคา ประหยัดประหยัดนะครับแค่ตั้งไว้ 12.5 ครับคันนี้มีทะเบียนด้วยนะครับแจ้งม89ไว้นะครับ แต่ผมให้เจ้าของเขาไปแจ้งม79ไว้ให้แล้ว เนี่ย ตอนที่แรกเครื่องตัวนี้มันจะเผาหัวนะครับพอเผาหัวไปได้สักพักก็ สตาร์ทติดเลยครับดับแล้วก็ทั้งวันเลยครับทีนี้ สตาร์ทติดง่ายอ่ะผมว่าดูฟังเดี๋ยวผมให้ ตอนสตาร์ทติดนะครับ เดี๋ยวผมดับนะ นะฮะ นี่ฮะสตาร์ท นี่โอ้โห สุดยอดพระเจ้าจอร์จเลย นะฮะของขลังก็ยังมีอยู่ครับ เครื่อง DQ 100ครับตัวนี้นี่ฮะเดี๋ยวผมเติมน้ำให้ดูครับ น้ำไม่ แห้งเลยนะครับน้ำนี่ฮะเต็มละ นี่ฮะ เต็มแล้วครับ เดี๋ยวลองเร่งดู นะ ใช้ได้ครับหรือว่าผมดันเขาแรงเกินไปมั้งครับ ตอนผม ขึ้นเขาโอ้โห เข้าโค้งเข้าโค้งเนี่ยสุดยอดเลย นี่ฮะ นะมาดูตอนกลางวันนะครับตู้ก็เนี่ยฮะมันก็เริ่มมี พื้นมันเริ่มไม่ค่อยสวยแล้วนะครับพวกไม้พวกอะไรนะครับต้องเอาไปทำ ใหม่นะครับนะฮะถ้าจะไปทำเป็นบ้านนะครับ นี่ฮะ ก็ เอารูปทรงเฉยๆครับเนี่ย นี่ฮะสุดแล้วครับสุดแล้วเนี่ยรถ45 ปีครับ ถือว่าสภาพดีนะครับ รถ45 ปีรถ วิ่งรอบเมืองสกลนคร นะฮะ นี่ ครับ สวยเลยครับโบราณโบราณเลยข้างหลังกระจกแตกหน่อยครับ นี่ฟังเสียงปิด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  <laughs> นี่ฮะสเตนเลสครับ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ 12.5 ครับคันนี้ ข้างบนเป็นสเตนเลสนะครับเขาเอาหลังคาออกนะครับเนี่ยฮะ ปกติมันจะมีหลังคาด้วยนะครับ ไต่บันไดขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำหลังคานะครับนะเขาทำเหล็กไว้อยู่นะฮะ รถพวกนี้นะ นี่ นี่ฮะหน้า บูดบูดครับ หน้าบูดบูดตัดๆเลย เหมือนเป็ดยังไงไม่รู้ครับหน้า ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ